เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าในหมู่เอสปาดาเองก็มีคนที่ตามหาความแข็งแกร่งจากการต่อสู้ คนที่ครั้งหนึ่งเคยกัดกินเพื่อนของตัวเองเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้น และหวังว่าสักวันจะสามารถวิวัฒนาการเป็นวาสโตลอร์ดได้ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพรีวิวและรีวิวกับเซ็กสตาเอสปาดากิมจอแจ็คเกอร์แจ็ค
よろしくな、死神。アランカル・セスタ。グリムジョーだ。
สำหรับกิมจอนะครับเขาเป็นเอสปาดาผู้ที่ซื่อตรงและยึดติดในวิถีของตัวเองนะครับเขาต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้นเป็นราชันที่ยิ่งใหญ่เหนือใครๆแต่ว่าเขาติดนิสัยใจร้อนและมักจะทำอะไรตามใจตัวเองนะครับกิมจอเนี่ยเป็นอารันคาขั้นสูงสุดนะครับที่ถูกเรียกว่าเป็นเอสปาดาระดับที่หกนั่นเองโดยถูกเลือกโดยไอเซนซาวิเกะนะครับโดยจะมีหมายเลขกำกับอยู่ที่ด้านหลังสะโพกด้านขวานะโดยกิมจอเนี่ยมีพวกพ้องที่เชื่อใจได้เป็นอารันคาชั้นสองหรือว่าพวกฟาเชียนได้แก่พวกอาดีรอยชาวหลงเอโดราโด อิฟฟอนนะครับแล้วก็นาครีนนะกริมจอเนี่ยเขาปรากฏตัวครั้งแรกบนฮูเอกูมอนโดนะโดยเขารู้เรื่องราวของอิจิโกะจากอุนคิโอรานะครับเขาจึงยอมแหกกฎนะโดยการแอบพาลูกน้องของเขาเนี่ยมายังโลกมนุษย์เพื่อต่อสู้กับอิจิโกะนั่นเองและเมื่อโทเซนเนี่ยรู้เรื่องเข้าครับก็มีการตามนะไปจับตัวแล้วก็ลงโทษโดยการตัดแขนซ้ายทิ้งแต่ต่อมาเนี่ยน้องอิโนอุเอะก็รักษาแขนซ้ายกับกิมจอตามปกตินะครับกิมจอเนี่ยถือกำเนิดขึ้นมาเป็นเมนนอสชั้นกินเลี่ยนนะโดยสามารถรักษาตัวตนของตัวเองได้นั่นก็คืออ่าไม่โดนหน้ากากเผาผลาญตัวตนไปนั่นเองนะครับแล้วก็มีการวิวัฒนาการขึ้นมานะครับจะกลายเป็นอาจูกัสที่มีรูปร่างเนี่ยคล้ายเสือนะครับซึ่งยังคงเป็นอาอาจูกัสชั้นที่สองอยู่นะแล้วก็ต้องการกินฮอลโลไปเรื่อยเพื่อไม่ให้สูญเสียตัวตนแล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะสามารถวิวัฒนาการเป็นวาสเตอร์ลอร์ดได้นะครับแล้วก็ต่อมาเมื่อเขาเจอกับไอเซนเนี่ยเขาก็ได้เลือกจะวิวัฒนาการเป็นอารันคานั่นเอง กิมจอเนี่ยมีรูปร่างที่ปราดเปรี้ยวแม้เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อนะครับต่างจากพวกอาอากูซัสหรือว่าไอ้พวกอ่ายามี่นะที่มีร่างกายใหญ่โตแต่ว่ากิมจอเนี่ยเรียกว่ามีอัพเอจิมาเยอะนั่นเองกิมจอเนี่ยมีพละกำลังทางกายภาพที่ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะเคลื่อนไหวได้รวดเร็วสามารถยิงกังเรเซโลซึ่งเป็นเซโลที่รุนแรงซึ่งมีเพียงแค่เอสปาดาเท่านั้นใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ดาบไฟวิญญาณของกิมจอเนี่ยมีชื่อว่าแพนเทรานะครับมีคำปลดปล่อยก็คือจงสีเสียนะครับจะใช้กรงเล็บเนี่ยขูดไปที่ปลายดาบเนาะหรือว่าตรงใบดาบนั่นเองโดยร่างที่เกิดจากการปลดปล่อยของดาบของกิมจอเนี่ยจะมีความปราดเปรียวรวดเร็วมีความเป็นเหมือนอามนุษย์ครึ่งเสืออะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับโดยกิมจอเนี่ยเกิดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรน้ำหนักแปดสิบกิโลกรัมนั่นเองนะครับโดยมีท่าไม้ตายในการใช้การปลดปล่อยดาบคือกรงเล็บราชันเดดการานั่นเองนะครับ และนี่ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆและโปรไฟล์ของกิมจอแจ็คเกอร์แจ็คนะครับ ต่อมาเนี่ยเราไปดูรีวิวกิมจอแจ็คเกอร์แจ็คภายในเกม Bleach Soul Reaper กันเลยดีกว่านะครับ ว่าตัวละครของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการไม่ปลดปล่อยดาบหรือว่าปลดปล่อยดาบเนี่ยจะโกงจะเกรียนแค่ไหน และเป็นตัวละครที่ติด meta ติด tier God ได้ยังไง ไปดูกันเลยครับ และนั่นก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของกิมจอแจ็คเกอร์แจ็คเอสปาดาหมายเลขหกตัวละคร tier God ที่โคตรเก่งโคตรโกงนะครับ งั้นวันนี้เรามาดูกันหน่อยดีกว่านะครับว่ากิมจอผมปั้นไปถึงไหนแล้วนะ เรียกได้ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เรารีวิวการปั้นกิมจอโคตรสุดเลยนะครับทุกคน เรามาดูกันที่ตัวละครกิมจอของผมนะ
アランカルセストグリムジョー。
ตัวละครกิมจอผมตอนนี้ก็อ่าหกดาวนะ แต่ไม่ครับ วันนี้เราจะเอาสุดนะ เราจะปั้นสุดรีวิวสุดเลยนะครับ เราจะมาแลกเศษสารพัดนึกกันครับ เพื่อปั้นตัวละครลูกรักขึ้นเจ็ดดาว ไปครับ กิมจอทะยานสู่เจ็ดดาว เรียบร้อยครับ ตอนนี้กิมจอเราก็เจ็ดดาวนะ แล้วก็ในการวางแผนทีมในอนาคตของผมนะครับ ตอนนี้อ่าเราจะเอากิมจอมาแทนซุยฟงนะ ซึ่งเราก็จะไปรีซุยฟงกันเลยทีเดียว คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องมีการรีตัวการปั้นตัวเนาะ มันเป็นแบบว่าอ่าค่อนข้างจะ เราเอาสุดเนาะประมาณนั้น งั้นเดี๋ยวตัดคลิปไปตอนที่เราอ่าปั้นกิมจอเสร็จแล้วกันก่อนดีกว่านะครับ และผมก็ไปปั้นกิมจอขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กิมจอเจ็ดดาวไม่ปลดปล่อยดาบของเรานะครับ พลังอยู่ที่อ่าหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดนะ เรียกได้ว่าพลังค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียว งั้นต่อมาเรามาดู skill ของกิมจอตอนที่ยังไม่ปลดปล่อยดาบกันก่อนดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่ skill แรกนะครับ คลื่นดาบครับ สร้างความเสียหายเนี่ย หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี บวก เจ็ดร้อยสี่สิบ แก่ศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับ และลดพลังป้องกันของศัตรูลง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม turn นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าแค่ตีปกติเนี่ยก็ลดพลังโจมตีของเป้าหมายลงแล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ลดพลังป้องกันของเป้าหมายลงแล้วนะ
よろしくな死神。アランカルセストグリムジョーだ。
ต่อมา Ultimate Skill Zero นะครับ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี บวกกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ แก่ศัตรูหนึ่งเป้าหมาย และหากศัตรูเนี่ยมีพลังชีวิตมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายจะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมอีกถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่เรียกว่าเป็น skill เปิดที่ดีมากๆเลยนะ
終わりだ死神。終わりだ死神。
แล้วก็ skill สุดท้าย Passive Skill ทำลาย ทุกครั้งที่มีการโจมตีนะครับ จะสร้าง stack บนตัว ก็คือ stack ความตื่นเต้น หนึ่ง ชั้น โดย stack ความตื่นเต้น หนึ่ง ชั้นเนี่ยจะเพิ่มความเร็วให้กับตัวละคร ยี่สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถซ้อนทับได้สูงสุด สิบ ชั้น แล้วก็หากเป้าหมายมีการลบ stack เกิดขึ้นเนี่ย อ่าไม่ใช่สิ เรียกว่าอ่าหากเป้าหมายตาย stack ความตื่นเต้นเนี่ยจะหายไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็หากการโจมตีนี้สังหารเป้าหมาย เป็นการโจมตีแรกของ turn stack ความตื่นเต้นจะไม่หายไปนั่นเอง เรียกได้ว่าถ้าเราใช้อ่าเปิดคนแรกเนาะ แล้วเราใช้ ulti ปุ๊บมันตาย ฝั่งนู้นตาย stack ความอ่าทำลายล้าง stack ความตื่นเต้นของเราเนี่ยจะไม่หายไปนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็น skill คร่าวๆของกิมจอตอนที่ยังไม่ปลดปล่อยดาบนะ แต่มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหม เพราะว่าเออ พลังที่แท้จริงของตัวละคร tier God อะมันคือการปลดปล่อยดาบนะครับ งั้นเรามาดูกิมจอแจ็คเกอร์แจ็คในการปลดปล่อยดาบกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเราก็ต้องไปแลกเศษดาบของกิมจอก่อนเนาะ อ่า ผมจะไปแลกในร้านค้าของเซเรเทแล้วนะ ผมมีแต้มเก็บไว้ สามพัน เลยนะ เอาไว้ให้แลกให้กิมจอนะ เรียกได้ว่าเพื่อเธอคนเดียวนะครับ ผมจะปลดดาบขั้นสองไปเลยนะ คือปลดดาบขั้นแรกขั้นที่หนึ่งเนี่ย อ่า ปลดดาบขั้นที่หนึ่งมันจะเป็นการ passive ปลดดาบใช่ไหม อ่า ปลดดาบขั้นที่สองเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร อ้าว กล่องหายไปไหน อ้าว กล่องอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ อ่า ดาบของกิมจอนะครับ อ่า ชื่อว่าอะไรเอ่ย นั่นแพนเทล่าหรือเปล่า อืม นี่ไง จิตแพนเทล่าของกิมจอนะครับ แลกมาเลยสามเล่มนะ โอเค เรามาปลดปล่อยอาวุธของกิมจอแจ็คเกอร์แจ็คกันดีกว่า มันชื่อว่าอะไรนะการปลดปล่อย อืม อย่างนี้ปะ จงกรีดร้องแพนเทล่า นอ อย่างเท่นะครับ ทำไมไม่มีเอฟเฟกต์เสียงเอ่ยงงมาก เท่จริง เท่จริง แต่ไม่มีเอฟเฟกต์เสียงนะ ผมเปิดเสียงกันนะทุกคน ทำไมไม่มีเสียงก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่า มาแล้ว เท่สุดไรสุดนะ แต่ว่าในเกมมันไม่มีเสียงนะ ผมแบบเอ้ย ไม่ค่อยฟินเท่าไหร่ งั้นเดี๋ยวผมตัดฉากอนิเมะมาให้ดูแล้วกัน ว่าตอนปลดปล่อยดาบในอนิเมะเป็นยังไง และนั่นก็จะเป็นการปลดปล่อยดาบในอนิเมะนะ เรียกได้ว่ามีเพลงบิวมีฉากบิวที่ค่อนข้างเท่เลยทีเดียว งั้นต่อมาเราไปดูรีวิว skill ของกิมจอหลังจากการปลดปล่อยดาบกันเลยดีกว่าครับ
よろしくな。
และนี่ก็จะเป็นรูปภาพของกิมจอหลังจากการปลดปล่อยดาบนะ เป็นร่าง Resurrection นั่นเองนะครับ Resurrection หรือ Resurrection ก็ได้นะแล้วแต่คนจะเรียก อ่ะเรามาปลุกพลังกันก่อนดีกว่านะ อ่ะปลุกพลังครั้งที่หนึ่งนะครับ จะใช้พลังวิญญาณลดลงเนาะ อ่าจากปกติเนี่ย ulti เขาต้องใช้พลังวิญญาณ สามสิบห้า หน่วยนะ ตอนนี้จะเหลือแค่ สามสิบ หน่วยแล้วนะครับ โอเค งั้นเรามารีวิว skill ของกิมจอหลังจากการปลดปล่อยดาบกันแล้วดีกว่า skill ที่หนึ่งนะครับ Grand Ray Zero นะครับ Grand Ray Zero เนี่ยสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีบวก เจ็ดร้อยสี่สิบ แก่ศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับ แล้วก็มีการสร้างตาสัญลักษณ์ทำลายหนึ่ง stack เลยนะ แล้วก็เพิ่มความเสียหายเป้าหมายรับลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วก็มีการลดการต้านทาน critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทับซ้อนได้สูงสุด สาม ครั้งนะครับ มีผลนาน สาม turn
グランレイゼラ。グランレイゼラ。
skill ต่อมานะครับ Ultimate Skill Death Garon นะครับ เป็น Ultimate Skill ที่ค่อนข้างยาวนะ จะเป็น Ultimate Skill ที่โกงมากเลยนะ ก็คือสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีบวก อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับ และจะทำให้ติดสถานะการทำลายล้างนะ หนึ่งชั้น ก็คือศัตรูที่โดนโจมตีเนี่ยจะติดสถานะการทำลายล้าง หนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็หากศัตรูที่ติดสถานะการทำลายล้างเนี่ยความเสียหายที่พวกเขาได้รับเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการลดอัตราการต้านทานคีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สถานะเนี่ยสามารถซ้อนทับได้สูงสุด สาม ชั้น และเอฟเฟกต์เนี่ยมีผลเป็นเวลา สาม turn และการโจมตีจะไม่สนใจเอฟเฟกต์ความเสียหายอื่นนะครับ หากเป้าหมาย อ่า เรียกว่าไงดี ของ อ๋อ ก็คือเอฟเฟกต์เนี่ยจะไม่สนเอฟเฟกต์ เอ่อ พวกโล่ป้องกันเกราะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หากพลังชีวิตของเจ้าของเป้าหมายเนี่ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากการโจมตีนี้ติด critical นะครับ จะเพิ่มความเสียหายขึ้นไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และทำการโจมตีต่อเนื่องด้วย Grand Ray Zero หรือว่าไอ้ท่าโจมตีแรกนั่นเองนะครับ
終わりだ死神。デスガン。行くぜ。終わりだ死神。デスガン。行くぜ。
แล้วก็มาที่ Passive Skill นะ ทำลาย ก็คือทุกครั้งที่โจมตีเนี่ยจะสร้าง stack ความตื่นเต้น หนึ่ง ชั้นนะ แล้วก็ก็เหมือนเดิมนะ แต่จะเพิ่มพลังโจมตีเป็นอ่า สามสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ความเร็วเป็น สามสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มีการเพิ่มทั้งความพลังโจมตี แล้วก็ความเร็วนะครับ ซ้อนทับได้สูงสุด สิบ ชั้นนะ แล้วก็หากเป้าหมายอ่าตายหรือพลังชีวิตตัวเองเนี่ยต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะลบ stack ความตื่นเต้นทั้งหมดไปนะครับ แต่ stack อ่าจะฟื้นฟูพลังชีวิตตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เรียกว่าเป็น skill ที่อ่าดีมากๆนะ สามารถ buff พลังโจมตี แล้วก็ความเร็วได้มากสุดถึง สามร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หาก stack หายไปยังมีการฟื้นฟูเลือดด้วยนะ เรียกว่าเป็นตัวละครที่โกงมากๆเลยนะครับ งั้นต่อมาเนี่ยเราเอากิมจอที่เราปั้นสดๆร้อนๆเนี่ยไปตะลุยอ่า Ultimate Showdown หรือว่าไปตะลุย Celeste Duel กันดีกว่ามันจะโกงแค่ไหนกันนะครับ แล้วเราก็จะมาลอง พี วี พี กันใน Celeste Duel กันนะครับอ่าโดยการจัดทีมผมนะคือจะใช้เป็นอ่าเอาน้องนานาโอะมายืนแทนอิชินนะเพื่อจะเพิ่มเกรดให้กิมจอเนาะแล้วก็เอากิมจอเนี่ยน่าจะเอามายืนหน้านะเพราะว่าอ่าการโดนเซมบงซากุระนะเพราะว่ามันมีโอกาสที่เราจะเจอเบียคุยะตึงๆเนาะเพราะว่ามันมีโอกาสเจอพวกเลเวลแปดสิบเยอะมากนะครับ งั้นเราไปดูแมตช์แรกกันดีกว่านะว่ากิมจอเราจะได้เฉิดฉายแค่ไหนกันอ่าแล้วก็ buff นะเป็น buff อ่าก่อกวนนะคือลดพลังวิญญาณอีกฝ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเอ้ยสี่สิบหน่วยนะไปดูแมตช์แรกเลยครับ อ่ามาแล้วครับแมตช์แรกนะเจอกับคนที่เลเวลเจ็ดสิบแปดนะ อ่าฝั่งนั้นมีตัวเร็วไหมไม่ค่อยมีตัวที่น่ากลัวนะยังเป็นตัวละครต้นเกมอยู่หมดเลยนะมี เอส เอส อาร์ บวกแรคือคุณโยริจิปลดดาบแล้วนะครับแต่ว่าร้านจะเร็วกว่าอยู่แล้วนะ ไปครับ เดดการอนนะ ปั้ม อือฮึ โดนไปเกือบตายทุกคนนะแล้วก็เราเสริมพิษอีกหนึ่ง stack นะครับ ความจริงอะถ้ามันเกือบตายกันหมดแล้วไม่ต้องเสริมพิษก็ได้เนาะแต่ว่าผมแค่เอาจริงอะเอานินมาจิ้มให้มันตายสองตัวจะดีกว่าก็ได้นะ ต้องลองปรับไปนะครับ อ่ะฮะฟันมานะน่าจะฟันกิมจอนะอ้าวไม่ฟันกิมจอด้วยนะ ไปครับเดดการอน เป็นไงครับนี่คือประสิทธิภาพนะแค่ปลดดาบขั้นสองนะ แรงมากนะครับกิมจอบอกเลย เป็นตัวละครที่ควรปั้นมากๆนะครับ แล้วก็กิมจอเนี่ยถ้าถามว่ามีเอสปาด้าตัวไหนที่อ่า damage แรงพอๆกับมันหรือเปล่านะอ่ามีอีกตัวหนึ่งก็คือบารากันนะครับเป็นตัวละครที่แรงมากนะ stack พิษของบารากันนะเนาะถ้าเราโดน stack บารากันเข้าไปเนี่ยเราจะแบบว่าอ่าสามารถได้รับ damage ความชราภาพได้แต่บารากันนะ mechanic การเล่นมันยากกว่ากิมจอนะครับก็เลยถูกใจเป็นแค่ tier Triple S แค่นั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูแมตช์ที่สองกันดีกว่าครับ แล้วแมตช์ที่สองนะครับเจอคนที่เลเวลเจ็ดสิบเจ็ดนะ ฝั่งนู้นก็อัพตัวละครตันตามเลเวลหมดเลยนะครับ อาจจะตึงก็ได้นะแมตช์นี้เนาะแค่อาจจะนะแต่ว่าเราน่าจะเปิดก่อนอยู่แล้วนะ ไปครับเดดกาลอน ฝั่งนั้นไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะครับน่าจะเจ็บสาหัสกันหลายคนอยู่ แล้วก็กังเรเซโลไปอีกครับ เรียกว่าถึกนะเขาเวลเยอะกว่าเรานะ อย่างนี้ต้องแปะ stack พิษไปนะครับ เพราะว่าฝั่งนั้นเหลือเยอะมาก โอ้โห อย่างนี้เราก็โดนคำเราจะโดนคำสาปโทเซนนะ
追い込まれる気分。
โอ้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 
波動のごじゅうよん。
เกสิกะเทนโชมาครับ โห ตึงอยู่นะ แมตช์นี้
やめなさい。
คือผมอย่างแรกที่ผมไม่อยากอันนี้นะ เพราะว่ามันจะโดนคำสาปโทเซนนะ คือกิมจอเราจะไม่มี damage แล้วนะตอนนี้ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ ulti สองรอบต่อแมตช์หนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ต่อมาคือเราจะไปปู้ยี่ปู้ยำมายุริกันนะครับ หวังว่า มายุริฝั่งนั้นตายไปหนึ่ง มายุริฝั่งเราก็ตายไปหนึ่งนะ โอ้แรงมากนะมายุริฝั่งนั้น แล้วกิมจอเรามีโอกาสแพ้นะครับแมตช์นี้ มีโอกาสแพ้สูงอยู่นะ
君の攻撃は見えているんだ。
ดูดจั๊วไป คือตอนนี้กิมจอเราไม่มี damage แล้วนะ เดี๋ยวคืนชีพอีกหนึ่งครั้งนะครับฝั่งนั้น อ่า ดูดลดเกรดไป อันนี้ลดเกรดได้ยี่สิบหน่วยนะ อืม กิมจอเรา น่าจะโดนลด damage อยู่นะ น่าเหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage แต่โอ้โห น้อยมากนะ แต่ยังดีกว่าไม่มีนะ ติดพิษไปครับ อ่า ไป ปั๊มปั๊ม อืม damage เรายังหายไปอยู่นะ ยังไหว ยังไหว น่าจะชนะได้อยู่ เรียบร้อยนะครับ โอ้โห เรียกว่าก็เกือบแพ้นะแมตช์นี้นะ เราไปดูแมตช์สุดท้ายของวันนี้กันดีกว่านะครับ มาแล้วครับ แมตช์สุดท้าย อมไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ เลเวลแค่หกสิบเก้าเอง เรียกได้ว่า อาจจะมารังแกเด็กหรือเปล่า วันนี้แบบนี้อาจจะมีแมตช์พิเศษนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยตึงนะ มันเหมือนการรังแกเด็กซะมากกว่า ไปครับ เด็กกลับมา ปุ้มปุ้ม แล้วก็ stack พิษไปครับ อือฮึ
波動のごじゅうよん。はい。追い込まれる気分は。
เอาจริงถ้ามาอยู่ดีจะตายเนี่ยมันเราไม่ควรแปะ stack ของโทเซนไปนะ น่าจะดีแบบโทเซนใส่พวกอ่าอิจิโกะไม่ก็อาบาไรดีกว่า เกสิกาเทนเขาไม่สนใจกิมจอเลยนะ แปลกมาก
やめなさい。
ไปครับ ข้ามมายูรินะ อ่าเนี่ยคืนชีพรอบสุดท้ายหรือเปล่า ดูนะ ความแรงครับ เอสกาลอน ต้อง เรียบร้อยครับ แมตช์นี้มันไม่ค่อยตึงนะ งั้นเดี๋ยวแถมแมตช์พิเศษได้อีกแมตช์หนึ่งแล้วกันนะครับ ไปดูแมตช์สุดท้ายจริงๆ แบบ final กันเลยดีกว่า แล้วก็มาดูกันที่แมตช์สุดท้ายครับ โอ้โห เจอเลเวลเจ็ดสิบเก้านะ อ่า แล้วก็ผมเปลี่ยนตำแหน่งนิดหน่อยนะ เพราะว่าไม่ค่อยเจอกับอาเบียคุยะนะเลยเอาคิมจอไปยืนหลักเหมือนเดิมนะครับ ฝั่งนู้นยาจิรุจะเร็วกว่าเราหรือเปล่า อ่า ยังนะ ยาจิรุเร็วนะกว่าเรานะครับ แล้วก็ไปครับ เดดการอน น่าจะถึกมากนะฝั่งนู้น เพราะว่าเลเวลเจ็ดสิบเก้าเลย ปึ้ง โอ้โห แล้วถึกจริงด้วยนะ อืม โห แรงมากนะครับ อันนี้คือความต่างของเลเวลนะ โอ้โห แล้วมีฮิวของป้าอุโรฮานะด้วยนะ สู้ยากนะครับอย่างนี้ แมตช์ แมตช์สุดท้ายเรียกว่าเจอค่อนข้างตึงนะแมตช์สุดท้าย ตายนะ ดูดิทุกคน มันไม่ใช่สู้แบบ เออ มันเป็นความต่างของเลเวลนะ ก็ พลังค่อนข้างต่างกันเกินไปนะครับ แต่ถ้าเรามีโอกาสได้อันติแล้วก็ ถือว่าเป็นแพ้ไปนะ น่าเสียดายมากๆ
神死にの槍
ปั้ม
武闘。
ก็ถือว่าแพ้ไปนะครับในแมตช์สุดท้ายเนาะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว อ่า กริมจอแจ็คเกอร์แจ็คในวันนี้นะ เรียกได้ว่าตัวละครมันโหดมากนะครับ ถ้าเจอแบบว่าคนที่ระดับเท่ากันอะยังไงแล้วก็ชนะนะ แต่ว่าครั้งนี้เราจะเจอแบบว่า เลเวลเจ็ดสิบเก้า มายุริก็เท่าไหร่เนี่ย ทองบวกสามนะครับ ค่อนข้างตึงเลยนะฝั่งนู้น ก็เรียกได้ว่าถ้าเจอคนเลเวลเท่ากันยังไงแล้วก็ชนะเนาะ แล้วก็ตัวละครผมมันไม่ได้ปั้นทุกตัวนะครับ อย่างเช่น อ่า น้องอิเซะนานาโอะกับซาเอลอพอลโลก็แบบเป็นตัวละครครึ่งครึ่งครึ่งกลางๆนะ ไม่ได้ปั้นสุดอะไรประมาณนั้นนั่นเอง ก็เอาไว้คลิปหน้าเจอกันนะครับ วันนี้ผมพลวีโทดะก็ขอกล่าวลาทุกคน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ